แก่งสะพือจังหวัดอุบลราชธานีนะคะน้ำขึ้นเร็วผู้ประกอบการกังวลใจค่ะก็ภาวนาว่าอย่าให้ขั้นน้ำท่วมค่ะ ที่สวนสาธารณะแก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีจากการที่ในช่วงที่ผ่านมานะคะระดับน้ำในแม่น้ำมูลโดยเฉพาะภายในแก่งสะพือก็ได้ปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็วส่งผลให้บรรดาผู้ประกอบการร้านค้าภายในพื้นที่ก็มีความกังวลใจค่ะได้แต่ภาวนาว่าอย่าให้ถึงขั้นน้ำท่วมเลยนะคะโดยทางด้านนางวินิตบัวแก้วผู้ประกอบการร้านอาหารเจ๊แดงค่ะบอกว่าในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาน้ำได้ปรับตัวขึ้นเร็วมากจนน่าตกใจสังเกตได้จากจุดตรงบันไดทางขึ้นลงแก่งเมื่อ2วันก่อนนั้นยังอยู่ต่ำจากวันนี้ประมาณ5ขั้นค่ะเมื่อวานก็ขึ้นมา3ขั้นและพอมาวันนี้นะคะก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นดังที่เห็นมีความกังวลใจเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าไม่อยากให้ระดับน้ำนั้นสูงขึ้นถึงขั้นท่วม ขึ้นมาถึงพื้นที่ภายในสวนสาธารณะนะคะเพราะว่าจะทำให้นักท่องเที่ยวไม่เดินทางเข้ามาเที่ยวทำให้ร้านค้าอีกหลายๆร้านในพื้นที่นั้นต้องขาดรายได้กระทบเศรษฐกิจเป็นวงกว้างและถ้าเกิดน้ำท่วมขึ้นมาถึงร้านของตนเองซึ่งตนเองและหลานๆก็ได้อาศัยอยู่ภายในร้านก็คงจะต้องอพยพสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆออกไปด้วยนอกจากน้ำ ที่ท่วมแล้วนะคะก็ยังมีสิ่งที่มากับน้ำด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นวัชพืชและขยะก็เกรงว่าจะสร้างปัญหาให้ในภายหลังและต้องใช้เวลาฟื้นฟูเยียวยาเป็นเวลานานแต่ก็ยังอุ่นใจค่ะที่ทางอำเภอแล้วก็เทศบาลได้ส่งเจ้าหน้าที่มาสำรวจติดตามความเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำอยู่เป็นระยะระยะค่ะ
รู้สึกว่ามันขึ้นเร็ว เพราะว่าแม่ค้าอยู่นี่กินนี่นอนนี่ขายของก็อยู่นี่ มันก็เลยรู้ว่าระดับน้ำมันสิอยู่หม้องใดแหน่ แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่ามันจะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าปีที่แล้วแค่นี้ล่ะนี่ค่ะฮอดนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าปีนี้มันรู้สึกว่ามันจะเร็ว ความกังวลนี่ก็คือ ย้านมันท่วม ย้านมันท่วมหนึ่ง หม้องพักที่อยู่อาศัยสอง หม้องเราหาอยู่หากินมันจะบ่สามารถขายของได้เลย เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันขายของบ่ได้นี่คือผลกระทบก็คือ หนึ่งลูกเต้าค่าน้ำค่าไฟเราก็อยู่นี่แม่นบ่ล่ะค่ะบ่อยากให้ท่วมแหล้วค่ะใจจริงก็บ่อยากให้ท่วมล่ะ เพราะว่ามันก็จักสิเฮ็ดจั่งใดคันมันท่วมมา <laughs> ก็ไปคือเก่าล่ะค่ะ
เดือดร้อน
<laughs> ค่ะเดือดร้อนคือเก่า